หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง เพิ่มเห็ดปวก แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เมนูอันแสนจะเลิศเลอ อืมแซ่บแน่นอน นัวยังไงง่อง เออ มันฮ้อน แป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะยกออกไป โอ้ยเปื่อนเปอะหากระขึ้นในดำนาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแกงเห็ดปวกฮ้อนๆ ตกขนาด อีหยัง หือ แกงเห็ดปวกครับ มีปลาแดกตอนแล้วมันเนี่ย แต่บ่จีกดอก กินแต่แกงเห็ดแหละ เสียงน้องมิ้น ข้างเฮือๆอยู่
ก็ได้เห็นข้าว
มาดูถ้วยไกลๆ อืมอืมอืม แซ่บอีหลีอีหลอ ยายจะกินละ มา มามา แทนแทนแทนกระโปรงสีชมพูแล้วมันนี่โอ้โหเห็นปะ <laughs> บ๊ายบายไหมลูกทักทายนะแม่ทักทายถามหมูส้มเร็วนั่นนั่นเห็นปะโอ้อืมมาหน่อยมัมบ่มัมเราอยากมัมเฮ็ดบ่จัก
Tí.
แทนแทนแทนอีร้อยอยากกินเห็ดปวกบ่ลูกหึกินบ่แกงเห็ดปวกบ่
Wow.
โอ้ยันยันลวกหัวคนอยู่มื้อนี้
Nak ayat
อืมลืมข่าวติดมือเหรอหืมอืมร้อยยังไงข้าวเหนียวบ่นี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 ่มัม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 เห็นบ่โอ้โหเห็นบ่ไปเลยนะหืมน้องมินน้องมินอยู่คุณเห็นบ่อืมลวกผักจ้ำปลาแดก อะไรหืมผู้ใดหืม <laughs> ขี้ดื้อน้อยโหดเห็นได้บัดนี้กระมัมแล้ววะอ่ะมัมมัมกินข้าวซื่อๆกินข้าวละล่าบ่มีกับมัมเอามัมเอาเราสิกินหยังจำปลาแดกบ่หึจำปลาแดกหรือจำแจ่วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวกก็เลยน่าก็ออกไปหันเนาะฝนตกบ่อยเด้มันก็เลยออกตลอดโอ้น้องเม่นอยากสดแกงเห็ดปวกทานผู้ชมเออน้องเม่นอยากสดแกงเห็ดปวกได้นี่บ่ลูกเบิ่งโอ้ย <laughs> ปลาแดกปลาแดกว้าวเด้อนั่นข้าวเหนียวติดมือเพิ่นละบัดนี้ปลาตบหนองมึงดูแห้งก็ติดลายลงไปดำนาก็ขึ้นมาลืมว่าไปอันมือไปถึงขี้ตมก็เลยกินได้แล้วบัดนี้กินยากเลยแล้วบัดนี้เด้อนี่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 เบิดหรือยังหากันนอนยังบ่พอสิบนาทีซ้ำตื่นแหละ บ๊ายบายนะแม่ลูกเห็นบ่เราเห็นบ่บายล่าฐานผู้ชมนะแม่ลูกบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายผมบ๊ายบายเจ๊แจ๊บ๊ายบายนะแม่อุ้ยบ๊ายบายนะแม่บ๊ายบายเออบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายแม่ลูก <laughs>